สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับวันนี้ผมก็จะมาเล่านิทานนะเล่าเรื่องนะ ก็มีอยู่วันหนึ่งนะฮะผมก็ไปได้ทำการเดินกลับบ้านคนเดียวนะก็ช่วงนั้นเป็นช่วงเวลาบ่ายๆแล้วนะก็นี่ประตูหน้าต่างนะ นะก็วันนั้นนะก็จะเป็นช่วงเย็นแล้วผมก็เดินกลับบ้านไปหาแม่นะ ก็เลยเรียกไปแม่ครับแม่อยู่เปล่าบอกเงี้ยแม่เขาก็อยู่ในครัวนะแม่เขาก็เลยเดินออกมานะบอกแม่กำลังต้มไก่อยู่นะก็แม่ก็เลยเดินออกมาแล้วแม่เขาก็ถามว่ามีอะไรแค่นี้ครับหลังจากนั้นนะครับผมก็ได้ทำการเล่าเรื่องให้แม่ฟังนะโดยที่ผมบอกว่าแม่เนี่ยผมไปทำความดีมาด้วยครับตั้งแต่เช้ามาครับผมไปขึ้นรถไฟฟ้า BTS กับพ่อมานะก็ผมได้ทำการลุกให้ผู้หญิงคนหนึ่งนั่งครับเพราะว่าเมื่อก่อนแม่สอนบอกว่าให้มีน้ำจิตน้ำใจกับ เพื่อนร่วมโลกนะก็เลยผมก็เลยลุกให้เขานั่งนะผมก็ไม่รู้ว่าเขามาจากโลกเดียวกันกับผมหรือเปล่านะฮะก็เหี้ยแม่งดูหน้าดูตาเหี้ยน่ากลัวสัส แม่งทำอะไรลงไปวะหลังจากที่ผมลุกให้เขานั่งนะฮะตอนนั้นก็เป็นเวลาตอนเช้าๆนะฮะก็ BTS ก็เริ่มออกตัวนะฮะเพราะผมอยู่ข้างในรถครับส่วนผมก็โดนรถทับตายครับเหี้ย ไม่ใช่กำโทษแล้วพอผมเล่าให้แม่ฟังเท่านั้นแหละครับแม่เขาอึ้งเลยครับเขาอึ้งเลยครับเขาชี้เมาถั่วเลยครับเขาบอกดีบอกเงี้ยหลังจากนั้นเขาบอกว่าดีมากลูกทำดีมากบอกโอ้ไม่เป็นไรครับแม่เรื่องแค่นี้ชีแล้วปากมันพ่นอะไรมันจะกระบอกน้ำมันผมก็เลยเล่าความจริงให้แม่ฟังอะครับผมก็เลยบอกแม่ไปว่าก็ ผมนั่งตักพ่อเขาอยู่ครับแล้วก็มีผู้หญิงคนหนึ่งเขาก็เดินมาหน้าท่าทางน่าสงสารน่าสงสัยจะมาจากต่างดาวเหี้ยมีกระเป๋าด้วย ก็ที่ผมบอกว่าผมลุกให้ผู้หญิงคนหนึ่งนั่งครับก็คือผมลุกออกครับแล้วก็ผู้หญิงคนนั้นแม่งก็มานั่งตักพ่อแทน เอาละครับท่านผู้ชมครับนิทานเรื่องนี้ก็สอนให้รู้ว่าห้ามยืนล้ำเส้นเหลืองขณะที่รอรถไฟฟ้า BTS นะครับผม บาย